ตั้งกล้องก่อนนะครับ มาครับพี่น้องนี่ครับ กินตำหนวดหมึก เนาะแซ่บๆนำกัน ย้อนแสงว่าพี่น้องโอ้เอา มาครับแซ่บๆนำกัน โอ้โห มื้อนี้ได้เมนู ตำหนวดหมึกนะพี่น้องเช็ดหน้ากล้องแหน่จังหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แชร์ มาครับแซ่บๆนำกันพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน มาครับมา มา แล้วครับนะ โอ้ FC มานี่ครับ นี่ พี่น้องได้ตำหนวดกุ้งพี่น้องมาโอ้หนวดหมึก แซ่บๆนำกัน เนาะพี่น้องเนาะมาครับ แซ่บๆนำช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องมาแซ่บๆแล้วพี่น้อง เปิดคอมก่อน มาครับพี่น้อง สวัสดีครับมาครับพบกับ ช่อง หนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อมาครับหนุ่มบุรีรัมย์กับที่คัดสรรหาเมนูมาให้เบิ่งซุมื้อครับมื้อนี้ก็มีผักนี่ครับ มีบักถั่ว แล้วก็นี่ครับที่เด็ดอยู่นี่ นี่ นี่ ครับ เนี่ย มีหมักแตงเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกัน โอ้โอนี่ครับ มาแซ่บๆบังเนาะพี่น้องหนวดหมึกที่ FC ขอมาครับพี่น้องแซ่บๆอ้าวเจ้า ชิม โย่หลายใหญ่ห้างพี่น้องมา แตงกับเนี่ย ตำหนวดเนาะพี่น้อง หนวดเขาเฮ็ดขายครับ เป็นขอเป็นขอ ครับ ผักเสี้ย มาเด้อพี่น้องเอฟซี มื้อนี้อยู่ผู้เดียวครับ สาวนครพนมสาวนครพนมหยุดครับพี่น้อง มาครับมามาแซ่บๆยามค่ำๆ นี่เพิ่นตำให้ พี่น้อง ครับ หม่องเก่าเวลาเดิมพี่น้อง สะระแหน่พี่น้อง มาที่เฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องเด้อ คิดฮอดแฟนคลับ FC เลยไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดติดตามหลวงพ่อเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งครับที่สาวนครพนมเพิ่นอัปเดตลงให้เบิ่ง โอ้ ได้การพี่น้อง แซ่บ เบิ่งหนวดมัน พี่น้อง ย่อยหยดๆ ครับ ลองไปซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันสิเสียงดังแหน่จักหน่อย เปลี่ยนถาดใหม่ครับพี่น้อง มันค่อยบ่อันนี้ มาครับ แซ่บ ตำหนวดหมึก ที่เขาเฮ็ดขายล่ะพี่น้อง เขาใส่ถุง ลองสั่งเพิ่นมากินเบิ่ง มันเป็นกรุบๆ ดีพี่น้อง แซ่บๆ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มบุรีรัมย์ ฉลอง 7,000 ซับไปแล้วครับพี่น้อง โอเค เคลียร์ แซ่บๆ อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ครับ กินผู้เดียว มา กินอยู่หม่องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง มาครับ มา มา ผู้ใดแอบๆ มาครับ แซ่บๆ นำกัน ขอฝากขออันนี้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆ ของหนุ่มบุรีรัมย์ ว่าใส่พริกน้อยๆ เลยนะ ขอบคุณครับทุกคนเข้ามาแอบๆเบิ่งครับพี่น้อง มาครับ กิน ตำหนวดหมึก แซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณด้วยพี่น้องที่กด อันนี้ให้ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ครับพี่น้อง มาครับมาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง โอ้แซ่บ เป็นขอเป็นขอคอนเทนต์มาดีดีพี่น้องนุ่ม นุ่มดีครับ แม่มันตำไว้ให้คือเก่าพี่น้อง เอาไปก่อน แตง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ว่าใส่พริกน้อยๆไหม แม่นุ่มไม่ล่ำคือว่าใส่พริก 4-5 เม็ดหนึ่ง คือเผ็ดคักแท้ ผู้ใดกินบ่ได้ยะ ไป สดเด้อพี่น้องผู้ใดท้องบ่ดี ถั่ว โอ้ แช่เย็นไว้พี่น้อง มาครับมาขอขอบคุณครับที่เข้ามา แอบเบิ่งเนาะพี่น้องมากินนำกันมา น้ำแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคำสิเว้าพี่น้องครับ แซ่บอยู่ครับมาครับครับ มาครับมา กินผู้เดียวครับมื้อนี้ สดโกโก้ กรุบกรุบดีไหมพี่น้อง ลองสั่งมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับของเพิ่นอยู่ลองสั่งมาเบิ่ง นี่หนวดหมึก สิหมดแล้วจานใหญ่ๆ พี่น้อง กรึบๆดี ครับขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม มารับชม ครับมากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินคน ครับผมครับมื้อนี้อยู่ผู้เดียวครับพี่น้อง โอ้ยมาครับแซ่บๆ หากับข้าวกับปลามาพี่น้อง กินนำกัน ครับ พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับพี่น้องมา โอ้ แม่คือว่าบ่เผ็ดว่ะ เนาะพี่น้องเอาน้ำกัน ขอโทษขออภัยด้วยขอขอบคุณครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยพี่น้องหมดแล้วครับ หมดเลยแซ่บๆนำกัน ครับพี่น้องโอ้ สมมาพาควรหม่องเก่าเวลาเดิมครับพี่น้องครับ หนุ่มบุรีรัมย์ช่วงนี้โดนอันนี้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย บอกกันในเด้อพี่น้องพินผู้ใดยังบ่ทันเข้า ครับ โอ้แซ่บเผ็ดพี่น้อง หมดเลยเหลือแต่น้ำ ว่าสิซดน้ำก็โอ้ย เผ็ดขนาดเมียเพิ่นว่าใส่พริก 2-3 หน่วยเด้อพี่น้อง กินขนมหวาน นี่ขนมหวานอยู่พี่น้องมา แก้เผ็ด กรอบนุ่ม เพิ่นว่าใส่พริก 4-5 หน่วยพี่น้องโอ้เผ็ดคัก ไข่เนี่ยมีขนมพี่น้อง บ่ทันตายเผ็ด ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังซับสไครบ์ทุกกำลังแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ทุกที่ FC ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามหนุ่มบุรีรัมย์จนฮอด 7,000 ซับสไครบ์เนาะพี่น้องขอขอบคุณ FC ทุกคู่ทุกคนครับที่ เป็นกำลังใจและฮักหนุ่มบุรีรัมย์ และสาวนครพนมครับพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจกันไปต่อๆเบิ่งคลิปหนุ่มบุรีรัมย์ไปว่าสิเฮ็ดไปแบบใดอยากให้หนุ่มบุรีรัมย์กินหยังคอมเมนต์มาครับพี่น้อง ครับคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง เผ็ด คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้อง กินยามค่ำๆ ยามหม่องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง เออ เออ เผ็ด มีขนมหวานนะพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาติดตามหมดแล้วพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง มาคุยกันได้ครับพี่น้อง ทุกแชร์ทุกกำลังใจของหนุ่มบุรีรัมย์ เดี๋ยวสิมีคลิปเซอร์ไพรส์อยู่ สิไลฟ์สดหรือสิเฮ็ดเป็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสั้นๆ สัก 2-3 นาทีพี่น้องครับ มีคลิปหนึ่งสิเซอร์ไพรส์พี่น้อง ขอขอบคุณ FC ไว้ล่วงหน้าทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับ สิมีคลิปเซอร์ไพรส์อยู่มื้ออื่นนี่นะครับพี่น้อง สิมีคลิปเซอร์ไพรส์สัก 2-3 นาที 2-3 นาที หลังจากหนุ่มบุรีรัมย์ไหว้ตรุษจีนเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ไหว้ตรุษจีนเสร็จ บ่แน่สิเฮ็ดคลิปตอนไหว้ตรุษจีนให้ FC เบิ่งพร้อมว่าหนุ่มบุรีรัมย์ทุกปี ทุกปีหนุ่มบุรีรัมย์สิไหว้ทุกปีครับ ไหว้ร้าน ไหว้รถ ไหว้อิหยังทุกปีครับ แล้วก็สิมีคลิปเซอร์ไพรส์พี่น้องที่เข้ามาติดตาม ตอนนี้ 7,200 ครับพี่น้อง ซับสไครบ์ ขอขอบคุณทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ ที่ฮักหนุ่มบุรีรัมย์และฮักสาวนครพนม ที่เข้ามาติดตาม บ่เคยทอดทิ้ง บ่เคยอิหยังกันครับ มีแต่เป็นกำลังใจให้หนุ่มบุรีรัมย์สู้ต่อ สู้ต่อมาเรื่อยๆ จนมื้ออื่นสิประสบความสำเร็จของหนุ่มบุรีรัมย์คืออิหยัง เดี๋ยวหนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่ง โปรดติดตามครับพี่น้องที่ผู้ใดเข้ามารับชมเบิ่งอยู่ตอนนี้ รอเบิ่งมื้ออื่นสิไลฟ์สดหรือสิเฮ็ดคลิปสั้นๆ ครับพี่น้องครับ คลิปของหนุ่มบุรีรัมย์ ขอขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้หนุ่มบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ 7,020 คนพี่น้องครับ ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับ ครับพี่น้อง มื้ออื่นสิมีคลิปเซอร์ไพรส์พี่น้องเนาะ สิมีคลิปเซอร์ไพรส์พี่น้องครับ คลิปที่หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดคลิปมาเลยครับ ที่คนที่เฮ็ดคลิปคือหนุ่มบุรีรัมย์ คือประสบความสำเร็จคือมื้ออื่น คือได้อีหยังครับพี่น้อง ที่รอคอยมา รอคอยมา โดนช่อง โดนอันนั้นอันนี้ครับพี่น้อง คือมื้ออื่นหนุ่มบุรีรัมย์สิมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ หลังจากไหว้ตรุษจีนแล้วครับ ให้ FC พี่น้องเบิ่งทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ตำหนวดปลาหมึกแซ่บๆ ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ